สวัสดีครับ วันนี้ตะพล มาอยู่ที่ถนน สองหกหกนะครับ พอดีจะมา อัน มาแต่โรงพยาบาลเนาะมาเยี่ยมมานอนเฝ้าไข้แม่พอดีก็เลยจะมาแวะเพื่อนเก่านะครับ เพื่อนเก่าที่เคยค้าขายในส่วนของอ่าตลาดเช้านำกันเนาะตอนนี้เพิ่นบ่ได้ขายตลาดเช้าเพิ่นก็มาขายอยู่ข้างทางนะเพิ่นมาขายอยู่ข้างทางเอ่อ ในถนนสองหกหกนี่แหละนะครับเอ่อรู้สึกว่าจะขายดีหรือจังไดเดี๋ยวจะไปถามเพิ่นนะครับ มันก็อยู่ทั้งฝุ่นเลยโอ้เดินเป็นเป็นอันเป็นสุ่มเป็นแคมป์น้อยๆนะครับนั่งกำลังเห็ดหอมอยู่พอดีเดี๋ยวไปเบิ่งกันเพิ่นขายดีวะ เอ่อวิเชียรนะครับวิเชียรวิเชียรชุ่มเย็นนี่ก็เป็นหมู่พวกกันนั่นแหละนะครับในคนเขาค้าขายกันนะครับเพราะว่าเพิ่น ว่ามีมีมีแคมป์ตลาดน้อยๆโอ้ยขายของอย่างดีเลยคุณ กำลังกำลังนั่งปอกกระเทียมอยู่ <laughs> เอาพวกเก่านะครับเดี๋ยวไปแวะแวะเพิ่นก่อนจังหน่อย เอาวิเชียรสวัสดีสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับผม
โอ้ยขายของดีวันนี้
มันก็คือว่าล่ะครับ ช่วงนี้ก็ฝืดๆคือเครื่องนะครับผม
ว่าดีกว่าแต่เฮาขายอยู่ตลาดเช้าตะกี้วะ
มันก็มันก็ไข่แน่มันบ่ได้อึดหลับอึดนอนปานใด
เอออันนี้แมนเลยล่ะอืม
มันก็อันนั้นแตะกี้ตามตลาดเช้าน่ะมันเมื่อยแห้งมันอึดหลับอึดนอน
เออครับครับครับ
ช่วงนี้มันก็ไข่แน่มันก็เฮาบ่ได้อึดนอน
อืมอืม อ้าวเดี๋ยวมีอย่างนี้เลยรอรอเบิ่งเนี่ย
มันก็
อันนี้เฮาขายเจ้าบาทหอมเฮา
หอมช่วงนี้มันก็เพิ่นอันนั้นไอ้บ่มีมันขึ้นราคาแน่เฮาขายแปดสิบ
อ๋อ
ตัวนี้ของถูกของถูกหกสิบบาท
นี่อันนี้เป็น ยังมัน
ตัวนี้หกสิบบาท
โอ้มียางยางหลายเลยบักบักพริกพริกพริกก็มี
เออพริกก็มีห้าสิบบาทก็กินเอาบ่เบิด
โอ้นี่หาที่บาทวันนี้
ห้าสิบบาท
หาที่บาทนะครับทุกคน
เออถุงละร้อยก็ถุงบักใหญ่
มีหอมด้วย
เออกระเทียมโทนดองนี่แหละ
เออมีกระเทียมดองด้วยนะครับ
กระเทียมโทนดองน้ำเพิงก็มี
มีน้ำผึ้งด้วยนะครับเอาของแท้ป่ะนี่
ของเลี้ยงน้ำเพิงเลี้ยงเพิ่นของ
อ๋ออันนี้เป็นน้ำผึ้งเลี้ยงนะครับ จากคนจากคนตลาดเช้านะครับเขาไป อันนี้เป็นทีเท้าเองมั้นี่
ที่ของเพิ่นที่ของอันนั้นหลวง
เขาเซาเขาเซาเขาอยู่บ่
เฮาก็เนี่ยก็เป็นเฮาไปอันนั้นเฮาก็ได้เช่าแล้วเฮาก็ต้น เพิ่นเหลือต้นเฮาเพิ่นก็บ่ให้เฮาเช่าเฮาหยังดอก
โอ้ เขาเขาบอกว่า
เออเฮาก็วางขายก็เพิ่นว่าจังไดเฮาก็
ขาย เขาวางขาย
อันนั้นพร้อมที่อันนี้อันนี้เพิ่น
เออเออเออ
เพิ่นบอกให้ลื้อเฮาก็ลื้อเพิ่นบอกให้หยังเฮาก็หยังแต่เพิ่นบ่เดือดร้อนประชาชน
อ๋อ แต่คือตอนนี้เขาเขาบ่ได้เสียหยัง
ตอนนี้เฮาบ่ได้เสียหยังเฮาก็เสียแต่หม้องคูนเฮาคูนเฮาอิหยังเฮาเฮ็ดเอาเอง
เออ เออเอาดินเอาดินมาเทมานี่เขา
เอ้เฮาก็เฮ็ดเพิ่งเฮ็ดหยังเฮาบ่ได้ขาย บ่ได้
วันนี้ยามมื้อแรงนอนเผาวันนี้มีโจรมีหยังมาแล้วครับ
มันก็มีอยู่เขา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 หักบ่อันนั้นหันปานใดก็อยู่ตรงๆซั่นเขา
บ่
เอาเอาบ่เหลือ
อ๋อ เออมามาฟังนี่มีหยังครับ
บางนั้นก็มีหอมกระเทียมบ้าน
หอมครับฟังนี่ก็มีหอมนะครับ
เออหอมกับกระเทียมบ้านเฮา
ของบ้านเฮาบ่ตัวนี้
ตัวนี้ของนี่กระเทียมกับกระเทียมบ้านเฮา
อันนี้เป็นของบ้านเฮา
อืมตัวนี้เป็นของบ้านเฮาตัวนี้
อ๋อ อันนี้เป็นเป็นของบ้านเฮาเองนะครับ แบบแบบหัวน้อยๆนี่มันจะตั้ง
ของ ของดังของเดิมของแต่โบราณโบราณนี่พ่ออีแม่
เออ นะครับ นี่นี่เป็นน้ำผึ้งนะครับ
ที่หอม
อันนี้เป็นกระเทียมโทนเนาะ
ต้นนั้นโทษ
กระเทียมโทน
ต้นนี้แบบสดต้นนี้บ่ทันได้เฮ็ดหยังนี่
เอ้าก็มันคือเป็นโทนที่กันนั้น
โทนโทนโทนแบบบาดในสดตัวนี้
อ๋อ
ต้นนั้นโทนโทนแบบร่อง
ครับครับ
ต้นนั้นโทนแบบร่องต้นนั้นโทนโทนสด
วันนี้มาพริกพริกที่เหนียวมาจากข้างไหนนี่
พริกบ้านเฮานี่ล่ะพริกกินได้เผ็ดเป็นเผ็ด
เป็นเป็นเพชรอันเขากระสอบหนึ่งเขาเขาเขาต้องซื้อเขาเท่าไหร่
ซื้อเขาพันกว่าบาทครับผม
พันพันกว่าบาทนะครับกระสอบหนึ่ง อันนี้ก็คือหอมบานเฮา แม่นปะ
ตัวนี้ของบ้านเฮา
เอาไปปลูกได้วะนี่
ได้
อันนี้ออกได้เลยนะครับ ไปปลูกได้เลยนะครับ
เออเป็นหอมพันธุ์เลย
เออ
เป็นหอมพันธุ์เฮาไปเสียบลงออกทุกหัว
เป็นหอมพันธุ์เลย
ตัวนี้
โอ้นี่ออกออกทุกหัวนะครับนี่เด้อ
ออกทุกหัวเลย
ออกทุกหัว
เฮ็ดแป้งเฮ็ดหยังแล้วไผบ่มีพันธุ์ก็
นะ ใช่
เอาไปปลูกได้
พี่น้องเขาอันที่ผ่านมานะครับ จากเส้นอ่าสองสองหกเนาะ เส้นทางสองสองหกนะครับ ออกจากอุทุมพรมานะครับ นี่แว่ทาง อ่าของคุณลานลานคุณวิเชียรนะครับ วิเชียรชุ่มเย็นเลยได้เลยนะครับที่อยู่ซ้ายมือนะครับ
ร้านแรก ร้านแรกร้านแรก
ลานแรกเลยนะครับ แม่นว่า
ร้านแรกเลย
ลานแรกเลยนะครับ เอ๊ะเราเกิดผู้ใดเขานี่เขาเกิดโทรสั่งมานี่เขาเอาไปส่งเขาได้อยู่มั้นี่แบบนี้
กันเพิ่นเอาได้หลายก็ส่งได้อยู่
อ๋อได้อยู่เนาะมีเบอร์โทรมาบอกเขาแน่
โว้ยบ่โทร ว่านั้น อยู่ไสบ่นี่อยู่เฮือน
บอก
บ่มีบ่มีโทรศัพท์เด้เพิ่น
บ่ต้องบ่มีบ่เป็นหยังเออ
บ่มีโทรศัพท์
เออไม่มีโทรศัพท์นะครับ
บ่ได้ใช้โทรศัพท์
บ่ใส่โทรศัพท์พี่น้องเขาผ่านมานะครับร้านแรกเลยนะครับอ่าที่อยู่ซ้ายมือ เส้นทางนี่เขาจะออกไปที่สะเกษเนาะ
ออกศรีสะเกษราศีรัตนะไปได้
ออกไปที่สะเกษ ครับผม เออนี่
ออกรัตนะออกราศีไปได้
อยู่อยู่อยู่ซ้ายมือนะครับร้านร้านของวิเชียรถุงเย็นหมู่พวกตะพ่นนี่แหละนะครับที่เพิ่นเคยขายของตลาดเช้าน้ำกันแต่ก่อนตอนนี้เพิ่นบ่ขายเพิ่นมา
นะ
เพิ่นมาขายอยู่ข้างทางดีกว่าบ่อึดหลาบุญนอนเพิ่นว่า แต่ก่อนไปขายอยู่โอ้ยจากใบมะกรูดจากหยังนะครับ ขายน้ำกัน ตอนนี้เพิ่นมีว่าโอ้ยแต่เพิ่นอยากเอามีของเกิดมีของมาฝากนี่ว่าฝากขายได้บ่นี่
ได้
เออไหน
ได้คันมีของขายได้กันของ
ได้คือกันเด้อได้คือกันเด้อ
กันของบ่บูดบ่เน่าขายได้
นะสิมาหอยไปต้องแต่งต้องแต่งเดี๋ยวแต่เพิ่นเอาหนอใหม่มาหอยไปนี่
อืมกันของบ่บูดบ่เน่าขายได้ครับ
ฝากขายฝากขายหมู่พวกทีมงานเดียวกันนะครับ นี่เยี่ยมเลยนะครับ มือนึงเขาได้อ่าโดยเฉลี่ยเฉลี่ยดีกว่ามือนึงเขาจะเป็นเดือนหนึ่งเดือนเดือนดีกว่าเดือนมือนึงประมาณเท่าไหร่เขาวางขายที่
มันก็แล้วแต่ครับมันมันบางมื้อมันก็บ่ได้เลยบางมื้อมันก็ได้อันนั้น สองสามร้อยก็มีได้สี่ห้าร้อยก็มี
อ๋อ
มันมันมันบอกบ่ถูกคันเทศกาลใครแน่
เออเออ บางมือบอได้พอบาทมีอยู่วะ
มี
เอามีเลยเด้อ
มีสองห้านนั่นมี
โอ้เดี๋ยวนี้ออกออกสองล้านแม่นปะ
ครับร้านกลางนั้นนำ
โอ้ อันละคุณเด้อครับอยู่ด้านทิศทิศตะวันออกก็มีด้วยนะครับ อันนั้นทางมาในทางศรีสะเกษเนาะ
ครับมาแต่ศรีสะเกษ
มา อ่ามาแวะกับเขาสองสองหก
มาแต่ราศีตรงมาได้เลยอยู่ข้างๆกรปกลาง
อ่า
สหกรณ์การเกษตร
เอออยู่ใกล้ๆกับของสากลเนาะนี่ตรงนี้ตรงนี้เป็นร้านของคุณวิเชียรอีกนะครับร้านหนึ่งเด้อ
อยู่ อยู่อยู่ที่สหกรณ์
ครับครับอยู่ที่สหกรณ์นี่สหกรณ์สหกรณ์สหกรณ์ของอ่าของนปคตัวนั้นเออสหกรณ์ของนปคนะครับ
อืม ของนปค
อันนั้นก็เป็นร้านของคุณวิเชียรจุ่มเย็นอีกร้านหนึ่งเด้อนะครับ มาได้ถึงสองขางนะครับ อันผู้ใดสะดวกขางไหนก็ซื้อได้เลยนะครับร้านของเพื่อน
เพิ่นขายว่างทั้งสองข้าง
เออวางทั้งสองข้างเลยนะครับ โอเคนะครับ ขอบคุณนะครับท่านที่ขอบคุณหลายๆแต่ขอบคุณครับผมครับสวัสดีนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับผม ครับ ครับผมสวัสดีครับ
มา